งานอัยการเนี่ยเขาอีกชื่อหนึ่งนะเขาจะเรียกก็คือทนายแผ่นดิน ก็หมายความว่ามาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินคดีด้านกฎหมายแทนแผ่นดิน เมื่อมาเป็นอัยการแล้วภารกิจหลักจะมีอยู่สามอย่างหนึ่งก็คือหน้าที่ในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญา หน้าที่ที่สองคือรักษาผลประโยชน์ของรัฐ รักษาผลประโยชน์ของแผ่นดิน ส่วนหน้าที่ที่สามของอัยการคือหน้าที่ในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนในด้านกฎหมาย
อัยการใหม่เนี่ยต้องเทรนเป็นอัยการผู้ช่วยเนี่ยหนึ่งปี ก็มีภาควิชาการที่สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายอัยการเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบก็ประมาณสองเดือน จะลงไปฝึกปฏิบัติทำงานจริง เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดำเนินคดีอาญาก่อน ก็เลยส่งไปฝึกที่สำนักงานคดีอาญาจนครบปีอัยการผู้ช่วยเนี่ยก็จะได้รับการโปรดเกล้า
ถ้าคนอยากจะเป็นอัยการหรือผู้พิพากษากฎหมายจะกำหนดคุณสมบัติเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะเลือกเป็นผู้พิพากษาหรือเลือกเป็นอัยการกำหนดก็อย่างเช่น อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ได้ปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต จบเนติบัณฑิต แล้วก็มีประสบการณ์ด้านกฎหมาย สอง ปี อย่างเงี้ยสอบผู้พิพากษาอัยการได้ ถ้าเลือกเป็นอัยการแล้วก็น้องจะได้ทำ เป็นธรรม ธรรมข้อแรกก็คือทอสระอำธรรม ธรรมที่สองทอรอหันและมอม้าธรรม ได้ทำในสิ่งที่เป็นธรรม คนที่รักความเป็นธรรม มีความยุติธรรมในหัวใจ เลือกมาเป็นอัยการ แล้วตลอดชีวิตท่านจะได้ทำงาน ซึ่งได้ทำเป็นธรรม อยากเชิญชวนน้องๆนะครับ ว่าสิ่งที่น้องฝันเนี่ยมันใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่มันต้องมาลอง เพราะฉะนั้นเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ มาร่วมกับโครงการ ทำก่อนฝันครับ